Tech on Time กระแส selfie ทุกวันนี้แรงจริงๆ และกำลังฮิตไปทั่วโลกในขณะนี้ด้วยครับ ด้วยเทคโนโลยีของสมาร์ทโฟนที่มีการพัฒนาของกล้องที่มีคุณภาพสูงนั้น รวมไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพในแนว selfie เพื่อให้ออกมาสวยขึ้น ทำให้การถ่ายภาพ selfie นั้นกลายเป็นกระแสที่นิยมกันมากในตอนนี้ครับ และเชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายคนนั้นก็คงต้องชอบการถ่ายภาพแนวนี้อย่างแน่นอน ซึ่งคุณผู้หญิงนอกจากจะพกโทรศัพท์มือถือติดตัวตลอดเวลาแล้ว ก็อาจจะมีแปรงหวีผมที่ใช้สำหรับแต่งสวยอยู่ในกระเป๋าถือด้วย ถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดแปรงหวีผมที่สามารถทำให้ถ่าย selfie ได้นั้นจะเป็นยังไง Selfie Brush ครับ เคสแปรงหวีผมที่มาพร้อมแปรงด้านข้าง พร้อมกระจก เพียงแค่ใส่ iPhone เข้าไป แค่นี้คุณก็พร้อมที่จะถ่ายภาพ selfie สวยๆ ของเพื่อนๆ ได้แล้ว แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะวางแปรงหวีผมก่อน แล้วค่อยหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาถ่ายรูป ไอเดียนี้อาจจะเป็นการแซวสาวๆ ที่รักความสวยรักความงามชอบถ่ายภาพ selfie โดยการทำเคส iPhone ให้เป็นหวี แถมนะครับมีด้ามจับให้ถ่าย selfie ได้แบบง่ายๆ ไม่แน่นะครับสาวๆที่ชอบการถ่าย selfie ก็อาจจะชอบไอเดียเก๋ๆแบบนี้ก็เป็นได้ครับ Tech on Time.